สวัสดีครับ วันนี้ผมได้มีโอกาสศึกษาเรื่องกระบวนการทำงานทางจิตวิทยาอยู่เรื่องหนึ่ง มันก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจที่ผมอยากจะมานำเสนอ เนื่องจากว่าที่ผ่านมาเนี่ยในคดีอาชญากรรมไซเบอร์ เราพยายามที่จะ ถ่ายทอดองค์ความรู้ พยายามที่จะให้วัคซีนไซเบอร์ พยายามที่จะประชาสัมพันธ์เรื่องแผนวิศวกรรมต่างๆ ให้กับประชาชนเพื่อให้ ได้รับรู้ข้อมูลต่างๆ ในการที่จะปกป้องตัวเองจากภัยไซเบอร์ที่เกิดขึ้นณปัจจุบันนี้ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเราก็ยังพบว่า ยังมีเหยื่อที่ถูก หลอก ถูก scam ถูกชักชวนลงทุน ถูก หลอกให้กลัว ถูกทำให้หลงรักลักษณะ romance scam ถูก phishing scam ในหลาย ๆ รูปแบบเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเป็นคำถามก็คือว่าเหยื่อเนี่ยอยู่ในสถานการณ์ที่ ถูกหลอกให้เข้าไปอยู่ในกระบวนการการหลอกลวงอย่างนั้น แล้วก็เกิดความเสียหายได้ยังไง มันเป็นสิ่งที่ เกิดคำถามกับเราว่า องค์ความรู้ที่เราพยายามถ่ายทอดประชาสัมพันธ์เนี่ยมันมีอุปสรรคอะไรที่เกิดขึ้นในทางจิตวิทยาเนี่ยมันก็มีประเด็นที่น่าสนใจที่น่าจะศึกษานะครับ ก็คือเรื่องของ กลไกการทำงานของสมองคำคำหนึ่งที่อยากจะให้ได้รับรู้ก็คือ confirmation bias confirmation bias เนี่ยก็คือกลไกการทำงานของสมองที่ค่อนข้างแปลกนะครับเป็นอะไรที่แปลกมาก แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในกระบวนการทำงานของสมองจริงก็คือ คำอธิบายของคำจำกัดความนี้ง่าย ๆ ก็คือ สมองเนี่ย จะรับข้อมูลเฉพาะในส่วนที่สนับสนุนความเชื่อ ของเรานะครับ และจะปฏิเสธชุดข้อมูลที่ขัดแย้งกับความเชื่อนั้น ซึ่งกลไกการทำงานนี้มันเกิดขึ้นจริง ใน การทำงานของสมองยกตัวอย่างเช่นเรา เกิดความรู้สึกประทับใจใครสักคนหนึ่งเนี่ย สิ่งที่เรา มองเขาแล้วรับรู้เราก็จะเห็นความดี เห็นจุดเด่นความดีอะไรของเขาสิ่งที่เราประทับใจตลอด ในขณะที่ข้อเท็จจริงแล้วเนี่ยมันก็จะมีชุดองค์ความรู้อีกชุดหนึ่งซึ่ง เป็นข้อเสียของคนคนนั้น จุดข้อไม่ดีของคนนั้น แต่ว่า สมองปฏิเสธชุดความรู้เหล่านั้นออกไป มันจึงทำให้เราเห็นองค์ความรู้ด้านเดียว นี่คือกลไกการทำงานที่เรียกว่า confirmation bias confirmation bias เนี่ยมันมาเกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องของ การหลอกลวง มันก็คือชุดความรู้ที่ทำให้คนคนหนึ่งเนี่ยหลงเชื่อถูก manipulate ถูกชักจูงได้ง่าย ถูกชักจูงโดยกระบวนการต่างๆได้ง่าย นะครับ เพราะว่า สมองมันทำงานในลักษณะอย่างนี้ แต่กลไกการทำงานเนี้ยมันมีสิ่งที่มาทวงดุล ก็คือการพัฒนา สิ่งที่เรียกว่า Critical thinking ก็คือการคิดเชิงวิพากษ์ กระบวนการคิดเชิงวิพากษ์เป็นการพัฒนาตัวเอง โดยใช้การคิดอย่างมีเหตุผล นะครับ หลักการของมันมีอยู่ 7 8 6 7 อย่างก็คือเรื่องของ การแสวงหาองค์ความรู้นะครับ คือสิ่งที่ตำรวจเราพยายามที่จะถ่ายทอดให้กับประชาชน นะครับ เรื่องของการนำไปประยุกต์ใช้เรื่องของการวิเคราะห์ เรื่องของการสังเคราะห์ เรื่องของการปฏิบัติ เรื่องของการพิสูจน์ข้อเท็จจริงนะครับ แล้วก็เรื่องของการประเมิน สิ่งต่างๆเหล่านี้คือกระบวนการคิดอย่าง เชิงวิพากษ์ที่เราต้องพัฒนาตัวเองขึ้นมา แต่กระบวนการคิดเชิงวิพากษ์เนี่ยมันจะถูกใช้งานจริงๆนะครับ ในชีวิตประจำวันมันจะถูกใช้งานได้จริงๆเนี่ยมันต้องมีสิ่งที่เรียกว่า to be conscious ก็คือ ต้องมีสติ ตื่น รู้สึกตัว เป็นกระบวนการสำคัญเลยครับเมื่อไหร่ก็ตามที่ เรามีสติรู้สึกตัวแล้วเรามีการพัฒนากระบวนการคิดเชิงวิพากษ์อย่างต่อเนื่องเนี่ยอุปนิสัยลักษณะเหล่านี้มันจะทำให้เราเกิดคำถามต่อสิ่งที่ องค์ความรู้ที่เข้ามากับเราแล้วก็มีการตั้งคำถาม แล้วมันก็จะมีการเปิดรับองค์ความรู้อื่นๆที่ไม่ได้อยู่ ในองค์ความเชื่อของเรามากขึ้น เกิดการตั้งข้อสังเกต เกิดการ เอะใจอะไรพวกนี้นะครับ พอกระบวนการเหล่านี้เกิดขึ้นเนี่ยกระบวนการคิดที่เกิดขึ้นจากความรู้สึกตัวการมีสตินะครับ และการถูกพัฒนาให้คิดแบบเชิงวิพากษ์เนี่ยมันจะเกิดการตัดสินใจที่เรียกว่า judgment ก็คือการ ที่ มีวิจารณญาณ ในการตัดสินใจ นะครับ แต่ที่ผ่านมาเนี่ย เราไม่ได้ถูกพัฒนาในเรื่องของ การมีสติการรู้สึกตัวทำให้กลไกการคิดอย่างเชิงวิพากษ์เนี่ย มันเข้ามาเป็นกลไกกระบวนการตัดสินใจได้น้อย เราจึงตัดสินใจโดยองค์ สิ่งที่สมองรับรู้ให้เรามาก็คือมันก็จะมาในรูปแบบของ confirmation bias ก็คือเลือกรับเฉพาะข้อมูลที่เราเชื่อ ยกตัวอย่างเช่นเราเชื่อใครคนใดคนหนึ่งที่ เรามองว่าประสบความสำเร็จที่เรามองว่าเขามีความรู้ เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่เขาพูดมาเขาแสดงมาเนี่ย การรับรู้โดยที่ไม่มีสติเนี่ยก็คือการรับรู้ด้านเดียวของเขา ก็คือเอา องค์ ข้อมูลต่างๆที่สมองรับมาเนี่ยสมองจะเลือกรับเฉพาะข้อมูลที่ ที่เรา มีความเชื่ออยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็จะถูก manipulate ได้ง่าย ก็จะถูกชักจูงได้ง่าย ก็จะถูกหลอกลวงได้ง่าย คือนี่คือกระบวนการที่ทำให้ผู้เสียหายถูกหลอกได้ง่ายขึ้นนะครับ แต่เมื่อใดก็ตามถ้าเรา มีสติ มีความรู้สึกตัว ความรู้ต่างๆที่เป็นการคิดเชิงวิพากษ์เนี่ยมันจะเกิดขึ้น และมันก็จะย้อนกลับเข้าไปเกิดการตั้งคำถามว่า เอ๊ะ ถ้าเขาเป็นคนที่มีความรู้เรื่อง การลงทุนนะเขาเป็นคนมีชื่อเสียง ถ้าเขาเป็นคนที่ มีเทคนิคในการที่จะลงทุนและได้ผลกำไรอย่างต่อเนื่อง ก็จะเกิดการตั้งคำถามขึ้นว่าแล้วเขาจะมา แนะนำเราทำไม เขาจะมา สอนเราเพื่ออะไร นะครับ แล้วมันก็จะย้อนกลับไปตั้งคำถามว่าเฮ้ยจริง ๆ แล้วเรารู้จักเขา ตัวจริงหรือเปล่า เรารู้ผ่านโซเชียลมีเดียหรือเปล่า จริง ๆ แล้ว ที่ผ่านมาเนี่ย กระบวนการลงทุนเราโอนเงินไปยังไงกระบวนการมันก็จะเกิดคำถามมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น แล้วก็มันก็จะเป็นการตัดสินใจที่มีวิจารณญาณมากขึ้น เพราะฉะนั้น กลไกเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราจะต้อง ส่งเสริมให้กับประชาชนของเราได้เรียนรู้มากขึ้น คือการมีสติ การมีความรู้สึกตัวในการที่จะรับรู้ข้อมูลข่าวสาร การเชื่อ สิ่งที่สมองรับรู้มาอย่างเดียวเนี่ยมันก็จะเกิดปัญหา มันก็จะเกิดปัญหาแบบนี้ แต่ในขณะเดียวกัน ผมไม่ได้มองว่า confirmation bias เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับ ถ้าเราใช้มันเนี่ยอย่างถูกต้อง ถ้าเรามีสติ มีความรู้สึกตัวเนี่ย เราก็จะย้อนกลับไป ใช้ประโยชน์จาก confirmation bias ก็คือการที่ เรามองโลกในแง่ดี สมองก็จะรับรู้ รับสิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตเรามากขึ้น นี่คือกระบวนการในการที่จะใช้ประโยชน์จากกลไกการทำงานที่แปลกๆของสมองเนี่ย ให้มันเกิดประโยชน์ เรามองคนรอบข้างด้วยความเมตตามองด้วยความรู้สึกดี เราก็จะเห็น สิ่งดีๆ ในตัวเขา ในขณะเดียวกัน เราก็ต้องมีสติ ในการรับรู้ข้อมูล เพราะว่าปัจจุบันเนี่ย องค์ความรู้ที่เราได้มาเนี่ยมันผ่านเทคโนโลยีแล้ว มันมีสิ่งที่ขั้นกลางระหว่าง การรับรู้อย่างเช่นเรามองดู ปัจจุบันเนี่ยเราไม่ได้มองเห็นแค่ตรงหน้า เรามองเห็นที่ไหนก็ได้ในโลกที่เทคโนโลยีเอามาให้เราเจอ เพราะฉะนั้น เราต้องมีวิจารณญาณมากขึ้น กระบวนการวิจารณญาณมันจะเกิดขึ้นได้เนี่ยมันต้องเกิดจากความรู้สึกตัว มันต้องเกิดจากสติ แล้วกลไกที่เราฝึกฝนอยู่ตลอดเวลาเนี่ยของเรื่องของการคิดเชิงวิพากษ์เนี่ยมันก็จะเข้ามาสนับสนุน และองค์ความรู้ที่เจ้าหน้าที่ เราพยายามที่จะให้กับประชาชน เรื่องภัยไซเบอร์ เรื่อง แผนประทุษกรรม วิธีการแบบนี้หลอกลวง กลไกแบบนี้ฉ้อโกงแน่นอนเนี่ย มันก็จะเข้ามาเป็นองค์ประกอบ ในการ ใช้วิจารณญาณมากขึ้น เพราะฉะนั้นภัยไซเบอร์ทั้งหลายเนี่ย มันจะป้องกันได้ดีที่สุดก็คือ ทุกคนต้องมี วิจารณญาณในการรับรู้ข้อมูลข่าวสาร เพราะปัจจุบันนี้มัน fake ได้ทุกอย่าง มี deepfake มี AI deepfake มีการปลอม แปลงเสียง มีการปลอมแปลงโปรไฟล์ มีการสร้างตัวตนสมมุติขึ้นมา สิ่งต่างๆเหล่านี้ เจ้าหน้าที่ก็มีกลไกที่จะปกป้องในระดับหนึ่ง แต่กลไกที่ปกป้องที่ดีที่สุดก็คือ วิจารณญาณ วิจารณญาณมันจะเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ ทำงานอย่างเต็มที่ ก็คือ ความรู้สึกตัว กลับมาที่สติครับ วันนี้เราคุยกันทั้งหมดเนี่ยคือกลับมาที่สติ กลับมาที่ความรู้สึกตัวนะครับ แล้ว พอเราเข้มแข็งแล้วเราก็กลับไป สร้างประโยชน์จาก confirmation bias ให้เรามองโลกในแง่ดี แล้วก็ใช้ชีวิตในสังคมโซเชียลมีเดียใช้ชีวิตกับเทคโนโลยีได้อย่าง มีความสุขมากขึ้นนี่ วันนี้ผมก็ ขอแนะนำกระบวนการกลไกต่างๆ เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ